เทคานพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวจำได้กันครับ
มัดเล็กแล้วแล้วก็มาต่อเทคานเลย ไปเถอะ น้องยิ้มไปทางไหน
ตอนนี้ลบแล้ว
โอ้มันเข้าเลิกเลย เข้าเลิกเลย
มันเปิดประเทศจะยากใช่ มันเฉยได้ไปแล้ว
โดยพี่น้องกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมาต่อกันอยู่เพื่อนผู้วงคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะโดยตอนนี้ก็สิมาเทคานแล้วเนาะหลังจากที่ว่ามัดเล็กแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นช่วงแรงๆเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ยังบ่ทันเมื่อเนาะก็พอดีสิมาเทคานแล้วพี่น้องก็พากันเมื่อเลยบัดนี้ พอดีค่ำ โดยเพราะว่าเฮ็ดให้มันแล้วมื้อเดียวเลยหั้นนะเทคานแล้วก็มัดเหล็กเนาะมีไอ้แสงแล้วก็ไอ้ม่ำเพิ่นผู้วงน้องลาตี้นะพี่น้องซอยกันเนาะน้องลินหลายคนพี่น้องเอ้ยโดย มื้อนี้ก็ถือว่าแดดร้อนแห้งๆพี่น้องเนาะหากรุ๊บในไสก็บ่มี <laughs> โดยแม่เพิ่นเอาไปหาเห็ดนำและกรุ๊บกะ ได้เห็ดตากแดดพี่น้องเนาะโดยเอาเดี๋ยวก็ไปหับไปชมกันเลยเนาะพี่น้องโดย ไปเอาน้ำมันมาให้
เด้ เออเล็กนะบอก จะเอาเล็กมาขอหน่อยได้พูดใช่ปะ
อุ้ยกูเห็นปื้มเลยดิ
เพิ่นเอาได้เลย เอามาไหม
ใจเย็น
เอา ไปอยู่ว่าไงตัวนี้ให้มันอะไรเลย บ่เอาแนวไหนก็ได้นะมันมีแนวอันนี้ ตัวนี้ให้มันมันบ่ เอาเล็กขึ้นบ่ได้
เอาพอจะมั่มในเมือแท้บ่เหรอ
ฮะ แล้วเมื่อใช่ปะ
เอาแล้วว่าเราชิมืออาบน้ำ
แหม่คิดแทนตา คิดได้เลยนี่อยู่ในนี่ บ่ได้เลย
เอากดจับใส่ในนี่แหละ ได้สำได้ก็เอาสำนั่นแหละ
มันคือในแห้งบ่ได้เลยสิไปผ่านอะไร
บนแล้วก็ได้ค่ะ
มันก็ได้ตัวเองจับเด็กบ่ถือบ่ตอนกิน
ถือเบิดแล้วนะนี่
เนาะ
ถือเบิดเลยนี่
มันถืออยู่นะ
เพราะว่าอันนี้มันนะมันเจาะเห็นบ่นี่ มันเจาะกันเห็นบ่
จะบ่ได้
โอ้ยมันจะมัดไม่ได้ ไม่ได้บ่
บอกแล้วก็คือ
สองออกมาบ่ ไม่ได้ ไม่มัดไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
มันจะยังบ่ได้ แต่เป็นเบื้องเดียวนี่ ไม่ต่อกัน
มีแต่ปลาไว้อันหนึ่งไว้ให้น้ำ เอาเขาไปช่วยเลย
มันตีหลัง
ที่บนมันได้เอาเป็นคือข้าว
เรียนลง แต่ตอนลุงมันก็ดึงขึ้น
คือว่าเมื่อ
บ่บ่ได้
เอาคือว่าสิเมื่ออาบน้ำ
แม่อันนี้คือมันคือเป็นแนวนี้นี่ครับ
เทชบูเลย
มันจับนะบ่ถือบ่เด้นี่ขมัดบ่ได้
มาเอาเป็นส้นเอาก็ได้
หนึ่งนั้นตัวนี้มัน
เนิ่ง
อยู่หนึ่งนั้น มัดแล้ว
โอ้สลาดที่สุด คุณได้โตน
มีแต่ห้ามปึ๊บ
นี่12 นาที
โอ้ย ได้เห็นมัน
มัด นี่หลังนี่
ไม่ได้ใช่ไหม อันนี้เด้อ อันนี้เด้อ เป็นคืออะไร
บอกว่าเอากูแม่บอกหลายเทื่อแล้วไซมอน
เข้าใจที่สุด
โดยพี่น้อง มาตักหินเพิ่มปูนเนาะ ปูนหลายหินหน่อย <laughs> เป็นยังหำ สบายดีดู
สบายดี
จ้าคือดำขนาดนั้นไปเห็นยังมา
นั่น
ฮะ
ยังทำ
สบายดีน้องลิน
สบายดี
เลยนั่นแหละ
ง่ายนะสบายดี
หนาดำหนาแดงอยู่น้องละหน่อยนี่เห็นยังมา
กล่องเขาก็เปิดชื่อบริจาคดีไปช่าง
<laughs> เลย อ้าว ไปน้องลิน สู้ๆนะ
ของเสื่องของเรา
<laughs> วงพาขู่ปูนลม <laughs> บนแห้งเลยเห็นบนมือพี่น้องเอ้ย เออ
พอแล้ว
เพิ่มปูนขึ้น
สบายดีเด้อ
สบายดี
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 เด้อสบายดีน้องละน้อย
สบายดี
สบายดีน้องโน่
สบายดี
เทคานพี่น้องเนาะ มัดเล็กแล้วแล้วก็มาต่อเทคานเลย
แหละ
มาเฮ้ยเขี่ยอันนั้นแล้วก็ตั้งตักไปให้เพิ่น
เห็นละ พี่น้องมาเขี่ยเลยแบบนี้
ตักให้น้องลินเป็นคนหิวแล้วน้องลินเด้อ
ปอ
เมื่อกี้นี้จนลบเนาะหายแห้ง
มาแห้งติ
เอาส่วนคุณก่อน เขาไปมันถั่วกันมาเอาถั่วกันมา เออ ดึงอ่ะ เกี่ยวไปทาง ติ๊กลูกกระด้านนี่แหละนั่น ส่วนเป็นโกบอะไรกระบุ เอาหัวแม่มันนึก ว่าอะไรที่ ส่วนหน่อยไปใช้บอก ส่วนหน่อยไปส่วนทรายแบบ นี่เอ็นก็ปูนที่ไม่ใช่ สองข้าง ชั้นหนึ่ง ขอบไปของสองค่ะ
ก่อนแล้ว น้องเล่นมาเหียพูด รถไปคือ
ก็เพอยู่อยู่บ่ ก็ยังขุบหนูอยู่
แบ่งกันหิวอ้าวเหรอ
พอแหละ ไปละ
เดี๋ยวเอาครูต้นน้ำมาเลยเดี๋ยวเอาโยนผม
เทคานพี่น้องเอ้ย
อันแรก
อืมดิน เอา
ลิน ผมสอนให้น้องลินก็ได้
ตักให้หน่อยสิ
มันต้องหมุนกลับขึ้น
ได้ปะ เราสิตักให้ก็ได้
ฮะ
ตักเลยสองอันนั้นเลยนะ
โดน โดน เยี่ยม เยี่ยมค่ะ
พอแล้ว
ปั๊มเปิดรับลมนะ ยัง ลดละนะ
ไปเถอะ น้องลินไปทางไหน อึ๊บ
ตอนนี้ลบแล้ว
เรือฮอด
พ่ออยู่สี่บ่
พี่
ประมาณนั้นแหละ
บัม
น้องลินขึ้นไปละ
โอ้ฮะ ถ้าอุ้มมีลบลับมาชม ว่าอยู่ในก้อนไผวะ
นั่นเหรออันยังล่ะ
ตกใส่
เป็นยัง
ปูนตกใส่ปักเสียบ
เฮ้ยกูหิวข้าวด้วยวะ
พักจ้า
ไอ้แหละ
ไปติดจ้าคนเลย
ไอ้แหละ เฮ้ย
อันที่สองเนาะ
ลบน้ำมาถูก
ส่วนจะไงเกิน
ฮะ อยู่ในอยู่น้ำ นี่
ตักปูนให้น้องลินกับกูวงไปเป็นคนขี่คนหิวพี่น้องเลย
ปูนใส่เรือหน่อย ปูนแดงใส่หมดแล้ว ไม่ต้องตื่นยังใส่กับปูน
พอดีเลย
อันที่สาม
พอดีพ่อบอกไอ้มัม
เหลือจะคือ
พอดีเลยค่ะหมอ บ่หลายนะ
สาม
เทคานพี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่พอก็ต้องได้ผสมปูนเพิ่ม
เทปูนน่ะใส่เบิดเลยค่ะ
โอ้ยบาดมือตัวเอง
มันปึดนะ
มีพาล่มได้ <laughs> ในหนีแล้วอยากล่มเลยนะนี่ <laughs> แข่งบ่วิด <laughs> พาบ่วิด
มันต่อครับ
โอ้มันเข่าเลิกได้เลย เข่าเลิกได้เลย
มันปึดบ่เฮ็ดก็ยากใช่ มันแฉกได้ไปแล้ว มันมาคอยเฮ็ด ยากมันปึด
มันเจ็บเท้ามือเลยเนาะ พอดีเลย
เดี๋ยวเสียงสิทมอยู่ตอนยังบ่ทันได้ระดับมัน
นี่ว่าเป็นน้ำเลือดฮ้อน
โดย
ถามว่าเลิกบอกกับบ่เลิก
ขูดมันแฉก
มันขูดแบบว่าเลือดเฮามันฮ้อนแล้วมันซึมออกไง เนาะ
แบบว่าน้องลินค่อยๆเอ้าเสือกดึงออกก่อน โอ้น้องลินกับซอย
เป็นแบบปูนในกระสอบ เองนะ
คือเราเลิกสักนี้อันนี้เนาะ เลือดแอลกอฮอล์มาบาดนี้
ระวังมันบาดมือด้วยเฮ้ย
คอยเฮ็ดไป
เนาะเมื่อกี้
เพิ่นแห้งเห็ดบ่อันนั้น
งั้นคดเลย
มือเอ้ยแซงยังบาด
<laughs> มันโคตรบาดเลือดออกแล้วเนาะ
แม่นเอาบ่เลย
เลือดมันฮ้อนบอลมันบ่ได้เข้าเลิกแต่ว่าเลือดมันออกมา
พอดีเลยพี่น้องเอ้ยพอดีแล้วเนาะ
สงสัยว่าอากาศมันฮ้อน
ย่างค่อยๆได้อน้องลิน
เลือดมันก็เลยฮ้อนเนาะ
เรือปอปูนเรือปอ อ๋อเรือน้อยเดียว พอซ้ำมันจะ
เอาอันน่ะเอาทรายมาอีกปะ
มันคอยเล่น
เอาทรายอีกน้องลินใช้หล่อบ่หรือใช้ขู่
ได้รอเลยเอารอหนึ่ง
เอาหล่อหนึ่งผู
มันก็มี มันคือเป็นอย่าง
พอดีค่ำพี่น้องเทคานเนาะตอนเว้นก็มัดเล็ก
ตัวอันโคตรปอกมันของเขาไอรีเฮ็ด
มัดเล็กแล้วก็พอดีได้อัน
เล็กใหญ่
เทคานเลยเนาะให้แล้ว
แม่น
ถ้าเรามีเล็กใหญ่เขาก็เห็นเล็กใหญ่
มือเดียว
เล็กใหญ่แล้วก็อัน
มันบ่ปึดมันก็เจียมันก็ตาย
บ่
บรรยากาศก็บ่
ของเราเฮ็ดไว้หั่นนะแบบนะ เป็นเล็กใหญ่แล้วแบบไว้
มาเขียวตักละ วาย โดยพี่น้องเอ้ยก็ซอยกันเนาะเทคานเฮือนผู้วงเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็พอดีแล้วเนาะโดยเอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยเอาพี่น้องจากคลิปนี้น้องราตรีต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสุคนเด้อที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี